สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Blue Archive อีกแล้วนะ และตอนนี้นะครับ แมวก็มาให้เราสุ่มแล้วทุกคน เย่ ผมก็เลยเอาภาพปกเป็น <laughs> อะไรสักอย่างที่คล้ายแมวนะ แต่ผมไม่แน่ใจใช่แมวหรือเปล่า <laughs> แต่แบบพวกเดียวกันไง น่าจะดึงดูดกันได้นะทุกคน โอเค ตัวที่มาให้เราสุ่มคราวนี้ก็คือคิเคียวกับเลนเกะนะครับ แต่ว่าผมอยากได้คิเคียวนะ ถึงแม้ว่า มันจะไม่ใช่ limited ก็เถอะนะ เฮ้ย แล้วผมอ่ะ อยากได้เร็วที่สุดนะ <laughs> มีรอบไหนอยากได้ช้าบ้างวะ <laughs> โอเค มา สุ่มแมวสองหางกันเลยทุกคน ผมว่าผมไม่หลุดแน่เลยอ่ะ ผมรู้สึกได้ แบบ ถ้าผม ถ้า ถ้าผมได้สามดาวอ่ะ มันต้องไม่หลุดแน่นอนเลยวะ เอาละตอนนี้วาดแมวอย่างเร่งด่วนจีนะครับ รู้สึกว่าหนวดจะไม่ครบเท่าไหร่ มีอยู่ห้าเส้น ทำไมแมวต้องมีหนวดหกเส้นวะ มันเป็นแบบแมวการ์ตูนเลยมีหกเส้นหรือเปล่า
これからすっごく面白い物語が始まるよ。
ฮะ เอาล่ะ ตั๋วฟรี หมดไปแล้วหนึ่งใบ ตั๋วฟรีใบที่สองออกปฏิบัติการได้ มาแล้วครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าได้กลิ่น ได้กลิ่น น่าจะเป็นกลิ่นตดอะไรสักอย่าง <laughs> เฮ้ย รอบนี้ต้องวาดตาแล้วก็วาด อืม โอ้โห เป็นแมวที่หน้าตาประหลาดมาก
ゲヘナ学園
รีบไปครับรีบไปอย่างรวดเร็ว
中作部のジュリと言います。
ขอเท่าไหร่ก็ได้แต่ไม่เกินหนึ่งร้อยนะ
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
แล้วก็ไม่เอาการันตีด้วย ไปละ เอ้ย ไม่คิดจะออกให้เป็นแบบชื่นใจหน่อยเออ โอ้โห ไอ้นี่มันของจริงแฮะ ไม่ให้อะไรเลยสักอย่าง
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
นี่อุตส่าห์ใช้ <laughs> ใช้วอลเปเปอร์เป็นแมวแล้วนะ ใช้ล็อบบี้เป็นแมวแล้วนะ แต่ไม่ออกมาหาเพื่อนหน่อยเออ นี่เพื่อนนั่งชิงช้ารอเลยมานั่งชิงช้าด้วยกันดิ เอ้ย <laughs>
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ไปต่อไปต่อไปต่อ อย่าหยุดครับทุกคน ถ้าเราเริ่มสุ่มไปแล้ว เราต้องห้ามหยุดเด็ดขาดนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจนกว่าเราจะได้ตัวละครนั้นมา ไปกันเลยทุกคน อย่าพูดเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเสียใจ การสุ่มต้องรีบทำนะครับ ไม่งั้นคิดมากปุ๊บจะรู้สึกเสียดายนะ
説明や解説が必要なら
เออมันจะแบบ
私に任せてください。
ไม่น่าสุ่มเลยอะ อะไรวะ ถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้ไม่สุ่มดีกว่า มันจะคิดแบบนี้นะครับทุกคน เพราะงั้นต้องรีบไปนะครับ <laughs> ต้องรีบไปก่อนที่จะคิดได้ว่าไม่สุ่มดีกว่า ไปเร็วเข้า เอ้ย โอ้ ห้าสิบหกสิบแล้วไม่ออกสีม่วงแม้แต่อันเดียวเลย
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ออกเข้าใหม่ดิ หมุนหน้าหน่อย หมุนหน้า โอเค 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 มาแล้ว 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 เอ้ย เราอาจจะต้องแบบทำการผูกมิตรก่อนนะครับ ด้วยการเกาคอแป๊บหนึ่ง เอ่อ ไปดูหน่อยซิว่าข้อมูลนักเรียนเป็นยังไงนะ damage สีม่วงนะครับ แล้วก็ป้องกันนี่สีเหลืองเป็น skill ประเภท อ่า โอ้ ลดค่าป้องกันแน่ แล้วก็ อืม แล้วก็โจมตี โอเค <laughs> เอ้ย ไม่ดูแล้วไปดีกว่า ผูกมิตรเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมเริ่มจากการเกาคอเรียบร้อยแล้ว มา ต่อไปก็ได้เวลาดึงหนังคอแล้ว เอ้ย วิธีนี้ใช้ได้ผลทุกคน อ่า เราต้องแบบวาดแมวใหม่เลย อืม วาดด้วยความสวยงาม <laughs> ทำไมเหมือนหูกระต่ายหรือว่าแอปเปิลหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เอ้า วาดตาก็ไม่ได้ โอเค มาถึงหนึ่งใบนะครับ แล้วก็สีเหลืองมีแค่ใบเดียวด้วย โหดร้ายจริงๆเลยอ่ะ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？自警団任務の延長ですね。
ขอให้ผมจบแค่นี้เถอะ ผมไม่อยากการันตีนะตัวมันไม่ limited อ่ะแถมหลังจากนี้ก็มีของออกมาให้สุ่มอีก
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
<sighs> เฮ้ย โอ้ ได้แล้ว อืม ฉันจะพิสูจน์ให้เองว่าผมไม่หลุด rate <laughs> เฮ้ย ทุกคน
百鬼夜行連合学園所
ผมจะพิสูจน์ให้ดูเองว่าผมไม่หลุด rate <laughs>
百花繚乱。ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
จบไปที่ เจ็ดสิบโล
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
ดีจริงๆเลยเจ็ดสิบ โลเนี่ย อืม <laughs> เอ่อ จบเร็วแบบนี้ทำอะไรต่อดี <laughs> โอเค เจ็ดสิบ โลก็ถือว่าพอดีนะครับ เพชรจาก หกหมื่น เหลือ ห้าหมื่นสี่พัน เสียไป หกพัน เองนะ เอ่อ อันนี้ quest อะไรเนี่ย ยังไม่ได้รับเออ โอ้ มีนักเรียนสามดาว หนึ่งร้อยสามสิบ คนขึ้นไป เอาว่ะ เมื่อกี้นะครับ ผมได้ไปตัวที่หนึ่งร้อยสามสิบ พอดี <laughs> ผมนี่แม่งโคตรโหด ไปดูตัวละครหน่อยสิ อาจจะต้องอัปเกรดโชว์สักนิดนึง ว่าแต่ยังไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่าเป็นแบบ special หรือว่า striker อะ เออ ผมก็สุ่มเลย อืม เป็น striker งั้นเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะอัพโชว์หน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าไอเทมผมนี่มีเยอะมากเลยอะ <laughs> ตุนไว้แบบ
何を企んでいるか知らないけど、
ไม่อัพตัว ตุนอย่างเดียว
くれるなら遠慮はしない。
อืม ติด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 ตั้งอาวุธโชว์เลย <laughs> เออ ว่าแต่มันมีให้สุ่มสีม่วงมาแบบเนี้ย หลังจากนี้จะมีบอสหรือว่าอะไรสักอย่างสีม่วงให้เราตีหรือเปล่านะ อืม ดีจริงๆเลย <laughs> เฮ้ยไม่มีอะไรจะพูดแล้วนอกจากดีจริงๆเลย โอเค ผมว่าเรามาแค่นี้แล้วก็ไปแค่นี้ดีกว่านะครับได้ของที่เราต้องการแล้วก็จากลากันดีกว่านะครับไม่ต้องพูดเยอะ พูดมาก เจ็บคอเปล่าๆมาโอ้โหเอ้ย อยากให้มันพลิกด้านได้จริงๆเลย ไหนลองดูดิโอ้ได้แค่ซูมพลิกไม่ได้ดูสิทุกคนแมวสองหาง โอ้สุดเฟี้ยวเลย <laughs> ไปดีกว่ามีความสุขแล้วทุกคนบ๊ายบายไม่เจอกันใหม่สุ่มตัวหน้านะครับจะเป็นตัวอะไรก็ติดตามชมนะ อืม บัวใครมาได้สุ่มนี่แหละแล้วก็ได้ของดีซะด้วยเออภูมิใจจริงๆเลยว่ะ